สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุน ช่วงนี้ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าตลาดหุ้นเทค โดยเฉพาะดัชนี NASDAQ กำลังเผชิญแรงขายต่อเนื่อง หลังจากที่ขึ้นแรงมาตลอดเกือบ สอง ปีที่ผ่านมา ปัจจัยกดดันหลักมาจาก ดอกเบี้ยสหรัฐที่ยังอยู่ระดับสูง ความกังวลเรื่องการชะลอตัวทางเศรษฐกิจ รวมถึงแรงขายทำกำไรจากหุ้นกลุ่ม เอ ไอ ที่วิ่งนำตลาดมานาน แต่ในภาวะที่ตลาดพักฐานแบบนี้ กลับทำให้เราเห็นชัดว่า หุ้นตัวไหนคือของจริง และยังคงมีปัจจัยบวกที่น่าติดตามต่อไปในอนาคต วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึก ห้า หุ้นเด่นที่หลายสำนักวิจัย และนักลงทุนรายย่อยยังจับตาอยู่ พร้อมแนวรับสำคัญที่ควรโฟกัสครับ หนึ่ง NVIDIA NVDA ราคาล่าสุดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ความเคลื่อนไหว ย่อเล็กน้อย แต่ยังถือเป็นแกนหลักของกระแส เอ ไอ ทั่วโลก ปัจจัยบวกคือ เปิดตัวชิปรุ่นใหม่ บี สามสิบ เอ สำหรับตลาดจีน เพื่อเลี่ยงข้อจำกัดการส่งออกของสหรัฐ รายได้หลักยังคงเติบโตจาก Data Center และ จี พี ยู สำหรับ เอ ไอ Training บริษัทเดินหน้าลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี หนัก เพื่อรักษาความเป็นผู้นำในตลาด ความเสี่ยงคือ การแข่งขันจาก เอ เอ็ม ดี และผู้เล่นรายใหม่ๆ ความไม่แน่นอนเรื่องกฎควบคุมการส่งออกของสหรัฐ แนวรับสำคัญคือ หนึ่งร้อยหกสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ เป็นโซนที่เคยรับราคามาหลายครั้ง ถ้าหลุดอาจไปทดสอบ หนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ซึ่งเป็นแนวรับเชิงจิตวิทยา สอง Palantir พี แอล ที อาร์ ราคาล่าสุดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์ ความเคลื่อนไหว ผันผวนสูง นักลงทุนรายย่อยยังชื่นชอบ แต่ valuation ถูกตั้งคำถาม ปัจจัยบวกคือ เซ็นสัญญาขยายดีลกับฟูจิสึในญี่ปุ่น เพื่อใช้ เอ ไอ ช่วยแก้ปัญหาทางธุรกิจและสังคม รายได้จากหน่วยงานรัฐยังคงแข็งแรง กำลังเร่งขยายไปยังลูกค้าเอกชนมากขึ้น ความเสี่ยงคือ สถาบันวิเคราะห์บางราย อย่างเช่น Citron มองว่าหุ้น แพงเกินพื้นฐาน กระแส hype ทำให้ราคาผันผวนหนัก แนวรับสำคัญคือ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ดอลลาร์ ถ้าเอาอยู่จะกลายเป็นฐานสำคัญ ถ้าหลุดลงมาอาจเห็นแรงขายต่อจนไปโซน หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ สาม AMD AMD ราคาล่าสุดประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ ความเคลื่อนไหว ถูกกดดันจากการแข่งขัน แต่ยังมีจุดแข็งของตัวเอง ปัจจัยบวกคือ ตลาดเกมมิ่งและคอนโซลยังเป็นฐานรายได้สำคัญ มีความคืบหน้าในการพัฒนาชิป เอ ไอ รุ่นใหม่ที่ใช้แข่งกับ NVIDIA ได้ประโยชน์จากความต้องการ Data Center ที่ยังคงเติบโต ความเสี่ยงคือ คู่แข่งทั้ง Intel NVIDIA ARM แข็งแรงทำให้ AMD ต้องใช้กลยุทธ์ Aggressive มากขึ้น กำไรยังผันผวนตามรอบอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ แนวรับสำคัญ หนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์ เป็นโซนเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน ถ้าหลุดอาจลงไปทดสอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ สี่ Oracle ORCL ราคาล่าสุดประมาณ สองร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ ความเคลื่อนไหว ค่อนข้างนิ่งเมื่อเทียบกับหุ้นเทคกลุ่ม เอ ไอ ปัจจัยบวกคือ บริษัทมีรายได้ Recurring จากระบบคลาวด์และฐานข้อมูล Database ขนาดใหญ่ เป็นหุ้นที่นักลงทุนสถาบันชอบใช้เป็น Defensive Play ในช่วงตลาดผันผวน ความเสี่ยงคือ ล่าสุด Chief Security Officer ที่อยู่มานานลาออก ทำให้ตลาดกังวลเรื่องความต่อเนื่องด้าน Cyber Security การปรับโครงสร้างองค์กรอาจสร้างความไม่แน่นอนระยะสั้น แนวรับสำคัญคือ สองร้อยยี่สิบแปด ถึง สองร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ถ้ายืนได้ยังถือว่าแนวโน้มไม่เสีย ถ้าหลุดไป โซนถัดไปคือ สองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ห้า Viking Therapeutics วี เค ที เอ็กซ์ ราคาล่าสุดประมาณ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ความเคลื่อนไหว เด้งกลับแรงหลังจากที่ร่วงไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะยาลดน้ำหนักเฟส สอง ไม่เข้าเป้า ปัจจัยบวกคือ ตลาดไบโอเทคยังคงมีโอกาสมหาศาล โดยเฉพาะยาลดน้ำหนักที่กำลังเป็นเทรนด์โลก บริษัทมีpipeline อื่น ๆ นอกจากยาลดน้ำหนัก เช่น ยาเกี่ยวกับโรคตับ ความเสี่ยงคือ เป็นหุ้นไบโอเทค ราคาผันผวนมากตามผลการทดลองยา หากการทดลองล้มเหลวอีกครั้ง อาจทำให้ราคาหุ้นทรุดแรง แนวรับสำคัญคือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ดอลลาร์ เป็นแนวรับแรก ถ้ายืนได้ยังพอ rebound ต่อ ถ้าหลุดลงไปอาจลงไปทดสอบ ยี่สิบ ดอลลาร์ บทสรุปคือ การพักฐานของตลาดหุ้นเทคไม่ได้หมายความว่าโอกาสหายไป ตรงกันข้าม มันคือช่วงที่เรามองเห็นหุ้นผู้นำได้ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม NVIDIA Palantir AMD เป็นตัวแทนของกระแส เอ ไอ และ Semiconductor ที่ยังคงเป็นเมกะเทรนด์ Oracle เป็นตัวเลือกที่มั่นคงกว่า เหมาะกับสายชอบความนิ่ง Viking Therapeutics สายเสี่ยงสูง ผลตอบแทนแรง แต่ต้องรับความผันผวนให้ได้ ดังนั้น ถ้าใครกำลังมองหาหุ้นเด่นในช่วงตลาดที่ยังไม่แน่นอนแบบนี้ ก็อาจใช้แนวรับที่เล่าไปเป็นจุดประกอบการวิเคราะห์ได้ แต่ต้องย้ำครับว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน เป็นเพียงข้อมูลเพื่อช่วยให้คุณมองตลาดรอบด้านมากขึ้นเท่านั้น